สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ห้านะครับ สามัญปี ห้าเก้า นะครับ โจทย์บอกว่านะครับพิจารณาโครงสร้างสารประกอบไอออนิกนะครับ ให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าจำนวนไอออนที่ Na บวกนะครับ และออกไซด์นะครับ โอ สอง ลบนะครับ ไอออนที่ล้อมรอบโซเดียมไอออน แล้วก็ออกไซด์ไอออนเนี่ยมีอัตราส่วนอย่างต่ำของโซเดียมนะครับต่อ อันนี้น่าจะเป็นออกซิเจนนะไม่ใช่คาร์บอนนะ ออกซิเจนเนี่ยเป็นเท่าไรตามลำดับนะครับ จากข้อมูลตรงนี้ นะครับผมขีดค่าข้อนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยในหนังสือเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับ รายละเอียดของผลึกสารประกอบไอออนิกอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าในตัวหนังสือปัจจุบันเนี่ยตัวผมวิเคราะห์เอาเองนะครับว่า ในส่วนนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เห็นเฉพาะในแบบฝึกหัด แต่ว่าในแบบฝึกหัดมันก็ไม่ได้ลงรายละเอียดผลึกไอออนิกขนาดนี้นะครับ เพราะนั้นข้อที่ห้าเนี่ยผมก็เลยตัดออกนะครับจากเนื้อหา แต่ว่าถ้าใครอยากได้เฉลยเนี่ยเดี๋ยวเต้เฉลยไว้ให้ว่าเป็นข้อคอควายนะครับ แต่รายละเอียดลึกๆว่าทำไมถึงตอบอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าข้อนี้มัน นะครับคงจะไม่มีการนำมาออกสอบในระบบ A-level อีกแล้วนะครับ ลาไปไปแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ข้อที่หก สวัสดี